เรียนของเรานะครับ ก็จะมีนี่มีคุณครูอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ นี่คุณสุวัฒน์
ทำงานมากเกินนะคะ
สวัสดีครับ พบกับครูเขมอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับเรียนออนไลน์สไตล์ครูเขมนะครับในวิชาดนตรีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนะครับ ไปดูกันเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับจะเรียนในหัวข้อขององค์ประกอบของดนตรีนะครับในตอนที่2นะครับเราเรียนตอนที่1ไปแล้วนะครับ วันนี้จะมาดูกันว่าตอนที่2เป็นอย่างไรนะครับ ในหัวข้อที่3นะครับจะเป็นเรื่องของทำนองนะครับทำนองก็คือเสียงที่เปล่งออกมานะครับโดยมีความต่อเนื่องกันเป็นระบบนะครับ ทำนองก็เปรียบเหมือนรูปร่างของเพลงนะครับมีเสียงสูงเสียงต่ำนะครับ รวมกันนะครับโดยทั่วไปแล้วเวลาเราฟังเพลงเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะจดจำได้นะครับก็คือทำนองนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวอย่างของทำนองเป็นยังไงนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของการประสานเสียงนะครับ ซึ่งการประสานเสียงเนี่ยหมายถึงการผสมผสานเสียงตั้งแต่2เสียงขึ้นไปโดยบรรเลงพร้อมกันนะครับ ซึ่งเสียงเนี่ยจะให้มีความกลมกลืนกันนะครับ แล้วก็จะให้ความไม่กลมกลืนกัน นอกเหนือจากการฟังเสียงแล้วนะครับ เราสามารถที่จะดูได้ว่ามีนักร้องกี่คนนะครับ และร้องทั้งหมดกี่เสียงนะครับ ก็จะเป็นการสังเกตเรื่องของการประสานเสียงได้ ไปดูตัวอย่างด้วยกันครับว่าการประสานเสียงเป็นอย่างไรครับ
พบชาติรักเราห่างกันไม่ได้ บุพเพสันนิวาส
ต่อไปนะครับเป็นรูปแบบการประพันธ์เพลงหรือเราเรียกว่าฟอร์มนะครับซึ่งฟอร์มเนี่ยมันก็อาจจะเปรียบถึงรูปแบบนะครับของเพลงในหนึ่งเพลงนะครับสามารถแบ่งออกได้เป็นกี่ ท่อนนะครับหรือว่ากี่รูปแบบในหนึ่งเพลงนะครับซึ่งอันนี้แล้วแต่ผู้ประพันธ์จะตั้งใจให้ผู้ฟังเนี่ยรับรู้ได้ถึงอารมณ์แบบไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างด้วยกันว่ามีทั้งหมด3อย่างด้วยกันนะครับ องค์ประกอบแรกของฟอร์มนะครับก็คือเอกบทนะครับนั่นก็คือหมายความว่าในบทเพลงนะครับจะมีทำนองที่สำคัญนะครับเพียงทำนองเดียวนะครับเราฟังแล้วสามารถจับได้ว่ามันเป็นเพียงแค่ทำนองเดียวนะครับเช่นเพลงชาติหรือเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับลองฟังกันดู องค์ประกอบที่2นะครับเราเรียกว่าทวิบทนะครับหรือว่า binary form นะครับซึ่งอาจจะหมายถึงรูปแบบที่ เพลงที่มี ทำนองสำคัญเพียง2กลุ่มนะครับคือเราเรียกว่าทำนอง A และทำนอง B นะครับในหนึ่งเพลงเนี่ยสามารถจับองค์ประกอบได้แค่2ส่วนคือ A กับ B นะครับลองฟังดูครับ รูปแบบที่3นะครับเราเรียกว่าตรีบทหรือว่า ternary form นะครับอาจจะหมายถึงรูปแบบของเพลงนะครับซึ่งมีองค์ประกอบ3ส่วนด้วยกันนะครับคือทำนองที่1นะครับเราเรียกว่าทำนอง A และทำนองที่2เรียกทำนอง B นะครับซึ่ง เพลงจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ โดยจะเพิ่มทำนองที่1เนี่ยย้อนกลับมานะครับเรียกได้ว่าสมบูรณ์ก็คือเป็นระบบ ABA นะครับลองฟังดูครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความรู้ในเรื่องขององค์ประกอบของดนตรีนะครับตอนนี้เป็นตอนที่2นะครับนักเรียนสามารถที่จะกลับไปดูในตอนที่1นะครับและย้อนกลับไปดูตอนที่2นะครับเพื่อเพิ่มความเข้มข้นของเนื้อหานะครับ เราสามารถที่จะนำความรู้เรื่องนี้นะครับไปใช้ในการฟังเพลงก็ได้นะครับสามารถวิเคราะห์ได้ไปใช้ในการทำเพลงก็ได้นะครับ เชื่อว่าเป็นความรู้ที่นักเรียนจะสามารถนำไปใช้ได้อย่างแท้จริงนะครับ มาถึงคำถาม3ส่วนเหมือนเดิมนะครับนักเรียนสามารถที่จะจดบันทึกนะครับความรู้ที่ได้รับจากการดูคลิปนี้นะครับผ่านคำถาม3ส่วนได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณ